ยาย
จ๋า
ยายเป็นอะไร
เออไม่ทราบเหมือนกันลูกเอ้ย
โอ๊ย
เออนะไอหลายวันแล้วนี่
อืม
หอบเหนื่อยลูก
มีไข้เจ็บคอด้วยใช่ไหมอะยาย
อ่าเจ็บคอทานอะไรก็ไม่ได้ขมคอคอแห้งจังเลยลูกเอ้ย
โอ๊ยทำยังไงดีเนี่ย
เออไปอนามัยกันไหมลูก
ค่ะ ได้ค่ะ แต่ว่าสงสัยว่าคุณยายน่าจะเป็นโควิดแน่เลยทำไงดี
เออ โอ้โห เป็นลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวโทรหาพี่แนนก่อน
เออ เออเออเออ
ฮัลโหลค่ะพี่แนน พี่แนนช่วยมาที่นี่ได้ไหมคะ พอดีว่าสงสัยว่าคุณยายเนี่ยอาจจะเป็นโควิดอะค่ะพี่แนน มีอาการไอเจ็บคอแล้วก็หอบเหนื่อยด้วยค่ะ คุณยายสูงอายุแล้ว พี่แนนมาช่วยมาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะพี่แน
มาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะคุณดีค่ะ
น พอดีว่าสงสัยว่าคุณยายเนี่ยอาจจะเป็นโควิดค่ะ
อืม
เพราะว่ามีอาการไอไข้เจ็บคอแล้วก็หอบเหนื่อยด้วยมีโรคประจำตัวด้วยค่ะ
ไม่เป็นมือถือมากเป็นมือ ไม่เป็น อืม
พี่แนนช่วยตรวจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวขอตรวจ ATK หน่อยนะคะคุณยาย
ได้เลยค่ะทำยังไงมั่งอะคะอืม เป็นโรคทันสมัยกับเขาหรือเปล่าวะเนี่ยอ่าที่เขากำลังฮิตกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ยังไงบ้างเนี่ยเป็นไงบ้างคะ
เหรอ
ผล
เป็น
เป็นโควิด
อ่า
ฮะ เอ้าคุณยาย
อ่า จ้า
ทำยังไงดี
อ่าไปไปจะพาไปไหนอ่ะ
อ่า
อ่า
เอาหลักฐานไปแจ้งอนามัยค่ะ มีชุดตรวจ ชุดตรวจโควิด บัตรประชาชน
อ่าบัตรประชาชน
ค่ะ
แล้วก็
ว่าอะไรบ้างคะ
ชุดตรวจ
คนตรวจ
บัตรประชาชนผลตรวจ
อืม
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมคะ ไปยื่นที่อนามัยเคหะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
อ่าไปไปไปกันลูกไปกัน
มีอะไรคะ
ช่วยด้วยค่ะยายหนูเป็นโควิดค่ะ
อ่าวัดความดันไอ้ยวัดอุณหภูมิก่อนค่ะ วัดอุณหภูมิล้างมือนะคะ มีอะไร หนูยายหรือว่าตัวหนูเอง
ยายค่ะทำยังไงดีคะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ เดี๋ยวพี่ขอดูหลักฐานก่อนนะ
ค่ะ
พี่ขอดูหลักฐานว่าพร้อมไหมโอเค โอเค ใจเย็นๆ ไปทางนู้นนะ ไปทางนู้นตรวจจองเมื่อนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
หลักฐานก่อนนะ นั่ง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 เขียนอะไรคะ
ยายหนูจะเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่เป็นไม่เป็น
เอาเอาคอยเขียนนะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะจัดการเองนะ
ค่ะ
โอเค โอเค
ตั้งว่าเก่งจังไร
ค่ะยายค่ะไข้ไอเจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีโรคประจำตัวไหม
คอ ค่ะ เป็นเบาหวานกับความดันค่ะ
เดี๋ยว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 ทีละคน
น้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนัก 80กิโลค่ะ
ส่วนสูง
เอ่อ
อ่า
ร้อยห้าสิบห้าค่ะ
อ่า ที่อยู่จริง
อยู่หมู่แปดค่ะ หมู่แปด
เบอร์โทร วัคซีน
ค่ะฉีดครบสองเข็มแล้วค่ะ
อ่าตรวจวันนี้นะ
ค่ะ
อ่า เสร็จแล้ว อืม เอาพี่เอียดลุงหมู
ใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วหนูต้องทำยังไงบ้างคะ
ตามพี่มาตามพี่มา
นั่งคอยตรงนี้ก่อนก็ได้
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ตามตาม น้องนั่งรอเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะสอบถามนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
โอเค ก็ไม่เข้ามาตรงให้เข้ามาสอบถามประวัติไหมน้องจ๋าน้อง น้องเชิญจ้าเชิญจ้าเดี๋ยวเขาจะสอบถามประวัตินะ ไม่ต้องตกใจนะ
แบงค์นะก็ว่าไม่ก็ยอมเก็บเลย
คุณยายใช่ไหมคะยายมีอาการอะไรบ้างคะ
โอเค
ยายมีอาการไข้ไอเจ็บคอค่ะ
ไข้นะ
คุณยายหนูจะเป็นยังไงบ้างคะ ยายแก่แล้วค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะรีบหายาแล้วก็ดูแลให้ให้เร็วที่สุดนะ คนไข้ใจเย็นๆนะคะ
เฮ้ยน้ำแล้วมันอยู่ในนั้นนะมันจะมีเสียงไหมอ่ะ
เดี๋ยวแก้ไข้กับแก้ไอก่อนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเตรียมยาให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งนะนั่งรอแป๊บนึงนะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
จ้า
โอเคค่ะ
นั่งรอตรงนี้นะจ๊ะนั่งรอตรงนี้นะเอาแรงจะนั่งรอตรงนี้พี่รอเดี๋ยวนะทำอะไรจ้าน้อง
ค่ะ
ติดต่อโควิดค่ะ
เออวัดวัด
เออนี่เป็นมาสองวันแล้วนะคะทำไมไม่เห็นมีใครโทรไปเลยอะคะ
ช่วยช่วยรบกวนวัดอุณหภูมิหน่อยนะคะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ตายเหรอคะเนี่ย
ไม่ตายค่ะไม่ตายกี่วันแล้วคะกี่วัน
บอกทะสองวันแล้วค่ะ
ไปตรวจที่ไหนมา
ตรวจที่เตาหลวงค่ะ บอกทางนู้นจะบอกว่าทางนี้จะโทรไป ไม่เห็นมีใครโทรไปสักสักสายเลยนะคะ
แล้ว
คอยแล้วคอยอีก
มีกินยามีอะไรไหม
ยาก็ไม่ได้กินค่ะ
เออใจเย็นๆนะคะ นั่งรอก่อนเดี๋ยว
เย็นไม่ไหวแล้วค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อเจ้าหน้าที่ให้นะ
อีกนานไหมคะเนี่ย
ไม่นานค่ะไม่นานนั่งก่อนนะ นั่งก่อนใจเย็นๆนะ เดี๋ยวใจเย็นๆขอขอโทษนะคะอย่าถ่ายนะคะ
อันเนี้ยเนี่ยนะเดี๋ยวถ่ายหนูเดี๋ยวหนูฟ้องนะคะฮะ พี่ไม่มีสิทธิ์มาถ่ายหนูนะคะ
ขอโทษนะคะอย่าถ่ายอย่าถ่าย
ไม่ได้นะคะเนี่ย อย่างนี้ไม่ได้นะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะเชิญมาของญาติคุณพิกุลค่ะ เชิญค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
เชิญค่ะ เสร็จแล้วรับยาไหมคะ
นี่นะคะยานะ ยายาเป็นยาตามอาการนะคะจัดเซตไว้แล้วเนาะ
อืม
ก็คือถ้าเกิดว่ามีไข้เนี่ยก็กินยาพารานะคะ ก็คือรายละเอียดพวกยาเนี่ยจะเขียนไว้ที่ซองหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ของคุณยายเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คือต้องทานฟาวิลาเวียนะคะ ก็คือทานตอนหกโมงเช้ากับหกโมงเย็น
ได้ค่ะ
เดี๋ยวหกโมงเย็นนี้เริ่มเลยก็คือเริ่มทานเก้าเม็ดก่อนนะกับกับตอนหกโมงเช้านะคะเก้าเม็ดเนาะ หลังจากนั้นก็เป็นสี่เม็ดนะคะ
ได้ค่ะ
ถ้าสงสัยตรงไหนโทรมาถามได้เลยนะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะหมอ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องตก
ยายฉันรอดแล้ว
ไม่ต้องตกใจนะอย่าลืมกินยาตามที่หมอนัดนะน้องทำอะไรจ้า
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ขอแบบลงเพศค่ะ
ครบหรือยังอะ
ครบแล้วค่ะ
กี่วันอะ
สิบวัน
สิบวันวันนี้สิบวันที่สิบหรือวันที่สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ดแล้วค่ะ
อ๋อ งั้นมา เอาใบเอาบัตรมีบัตรประชาชนมาไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอจำเลขสิบสามหลักได้ไหม
จำได้ค่ะ
อ่าจำได้เขียนรายละเอียดเลย
เอาบอกมา
นั่งคอยอีกนานไหมคะ
เออใจเย็นนะคะเราทำไม่ทันเจ้าหน้าที่
เอาน้องชื่ออะไรคะ
ศิลปาค่ะ
เราอสมเราก็น้อย เจ้าหน้าที่เราก็น้อยนะรบกวนนิดนึง
บัตรประชาชน
ค่ะ
ใจเย็นๆนะคะ
ศูนย์เก้าห้าศูนย์หนึ่งสามศูนย์ศูนย์สองเก้า
วันที่พบเชื้อ น้ำหนัก
ห้าสิบ
ส่วนสูง
หกร้อยห้าสิบห้าค่ะ
ที่อยู่
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าสองศูนย์สาม
มีโรคประจำตัวไหม
ไม่มีค่ะ
เอากี่ใบ
ตัดจบเลยก็ได้นะค่อยพอเขา
สองชุดค่ะ
อ่าเอาพี่เอียด
เขียนใบรับรอง เออเออแล้วก็เดี๋ยวตัดจบ
ไปรับรองแพทย์สองชุด ATK
ขอบคุณค่ะ
อ่าค่ะ
อ่า
เอาไปรับรองแพทย์นะคะ
จ้าจ้าจ้า
โอเคแต่ว่าได้เลยได้นะพี่หนิงดูนี่สิ ในโซเชียลอะเขาเอาไปโพสต์ลงว่าเราเริ่มเมื่อกลางวันด้วยอะ ที่เขาทะเลาะกันน่ะ น่าน้อยใจจังพวกเราอุตส่าห์ทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดไม่ได้พักผ่อน แต่ดูสิเขาก็ยังมาว่าตำหนิพวกเราอีกอะ
นั่นน่ะสิน่าน้อยใจมากเลย แต่ก็เอาเถอะยังไงเราก็ทำเพื่อประชาชนนะ ตอนนี้โควิดสถานการณ์มันก็ลำยากลำบากกันทุกคนนั่นแหละ เอานะไม่เป็นไรหรอกพวกเราเราให้กำลังใจกันเองนะ
เราทำดีที่สุดแล้วอะ
สวัสดีค่ะ คุณยาย
สวัสดีค่ะ
คุณยายอาการดีขึ้นแล้วเหรอคะ
ยังไม่ค่อย
ยังไม่ค่อยเนาะ
ยังไม่ค่อยแข็งแรงเพลียเพลียเพลีย
แล้ววันนี้มามีอะไรเปล่า
ก็ไม่มี
นั่งก่อนไหมแมวให้คุณยายนั่งก่อนไหม
ค่ะวันนี้นะคะหนูอยากจะมาขอบคุณทางอนามัยแทนคุณยายค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ที่ช่วยดูแลคุณยายเป็นอย่างดีนะคะ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคอยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปเรียกเจ้าหน้าที่
ได้ค่ะ
เอ
ก่อนน้องนั่ง
อ
นี่หาย
ก่อน
คนไข้คนไข้เขาจะมาขอบคุณค่ะ
ไหนคะ
นู่นค่ะ
แข็งแรงขึ้นแล้ว
สวัสดีค่ะคุณยายเป็นไงบ้างคะ
ดีขึ้นแล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณ
ค่ะและ
น่ารักจังเลย
น่ารักทุกคนเลย
ไม่มีอาการข้างเคียงเพิ่มเติมไม่มีอะไรเลยเนาะ
วิ่งได้แล้ววิ่งได้แล้ว
วิ่งได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง โอเค
ค่ะก็
เขาจะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะ
ขอ ขอ
ค่ะ
เอาขนมเอาของมาให้อนามัยนะคะ
อ๋อจริงๆไม่ต้องก็ได้ค่ะ เป็นเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว เราเต็มใจที่จะบริการนะคะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆ
ขอบคุณมาก
ไป
ค่
ค่ะ
โลก
ะ
คุณยายก็พักผ่อนเยอะๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะที่แนะนำ
อ่า happy ending เดี๋ยวกราบกราบ
เดี๋ยวกลับบ้าน
อะไรเล่นสุดๆเลย ไปเขายังไม่สนับสนุน
ใหญ่ยังไม่เสร็จ
หายแล้วหายแล้ว
ใช่
หายแล้ว
โอเค
ต้องแข็งแรงขึ้นเลย
ฝัน เส้นทางเหล่านั้นไม่เคยลาดโรยด้วยกลีบดอกไม้ แต่แก้วดวงหนึ่งช่างงาม ยังมุ่งเดินตามรอยเท้าพ่อไป ด้วยพลังที่ล้นดวงใจอันเปี่ยมศรัทธา มือจับปากกาสมุดทุกหน้าภาคเพียรสร้างสรรค์ อุดมการณ์นั้นยังคงยึดมั่นไม่หวั่นปัญหา ป่าเขาลำเนาห่างไกล ความรักรินไปด้วยใจเมตตา เพื่อแผ่นดินที่กำเนิดมาร่มเย็นสืบไป